เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์น ไอที ห้างแม็กแวลูบางบอน ได้มีการจัดงานสัมมนา Standard Sizing การเซตมาตรฐานไซส์เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า โดยจัดขึ้นเพื่อให้ได้รับทราบถึงเรื่องหลักเกณฑ์การทำเสื้อผ้าเพื่อจำหน่าย Sizing หรือขนาดของเสื้อผ้าที่ใช้ในการทำเสื้อผ้า ซึ่งผู้ผลิตเสื้อผ้าและผู้เป็นเจ้าของ ควรต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง เพื่อทำให้เข้าใจในเรื่องของไซส์มาตรฐานได้อย่างชัดเจนและถูกวิธีการ ในการจัดสัมมนาในครั้งนี้ กล่าวถึงวิธีการและขั้นตอนการจัดไซส์มาตรฐานได้ด้วยตัวเอง และแหล่งข้อมูลเรื่องไซส์มาตรฐาน โดยวิทยากรอาจารย์กนกลักษณ์ดูการ ผู้อำนวยการศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์น ไอที ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Standard Size และเป็นที่ปรึกษาของโครงการ Size Thailand เป็นผู้บรรยายในงานสัมมนาในครั้งนี้ ทำให้ผู้ร่วมงานที่มารับฟังเข้าใจขั้นตอนการจัดไซส์มาตรฐาน และยังมีการกล่าวถึงกลยุทธ์การรับมือของตลาดในอนาคตทำให้ผู้ฟังสามารถเข้าใจและได้รับประโยชน์จากการสัมมนาในครั้งนี้เป็นอย่างมาก นอกเหนือจากนั้นยังมีบูธทางบริษัทศรีวิไลการทอนำสินค้ามาเพื่อแสดง โดยบรรยากาศภายในงานมีผู้สนใจเข้าร่วมรับฟังการสัมมนาเป็นจำนวนมาก
คือปกติแล้วเนี่ยทำงานทางด้านพวกเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเห็นว่ามีการเกี่ยวกับพวก pattern อะไรเงี้ยก็เลยสนใจอยากจะมาลองดูค่ะ
คุ้มค่ะ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย อยากฝากทุกคนนะคะที่สนใจในด้านธุรกิจของด้านเสื้อผ้าให้มาที่นี่นะคะ เพราะว่าเอ่อได้ความรู้ในการใช้ใช้ในการบริหารอุตสาหกรรมของท่านได้จริงๆอะค่ะ
จะฝากเพื่อนๆที่ไม่ได้มานะคะ ก็เพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์ต่อตนเองจริงๆ เหมือนเราก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อืมมันก็เหมือนได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆที่เราไม่ไม่ไม่เคยเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ก่อนอื่นก็คือเรามีธุรกิจของตัวเองแล้วก็คือสนใจที่จะสร้างแบรนด์พัฒนาเอ่อให้เกิดความต่อยอดบางทีเอ่อธุรกิจค้าส่งหรือว่าอะไรอย่างนี้คือเหมือนเรานั่งอยู่กับที่รอรอร้านเอ่อรอให้ลูกค้าเข้ามาหาทีนี้การที่แบบเราเข้ามาฟังข้อมูลจากตรงอาจารย์น้ำตาลก็คือเหมือนเอ่อมันได้เปลี่ยนความคิดหรือว่าเปิดช่องทางความคิดใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เชื่อว่าแบบมันคุ้มมากเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะ